สวัสดีครับ วันนี้พี่ลิงจะมาพูดถึงไอศกรีมกัน เย้ ไอศครีมหรือภาษาปากว่าไอติมนั่นเอง เป็นของหวานแช่แข็งชนิดหนึ่ง ได้จากการผสมส่วนผสมนำไปผ่านการฆ่าเชื้อ แล้วนำไปปั่นในที่เย็นจัดนั่นเองครับ เพื่อเติมอากาศเข้าไปพร้อมๆกับการลดอุณหภูมิ โดยอาศัยเครื่องปั่นไอศครีม ไอศครีมตักโดยทั่วไปเนี่ยจะต้องผ่านขั้นตอนการแช่เยือกแข็งอีกครั้งก่อนนำมาขายหรือรับประทาน ต้นกำเนิดของไอศครีมนั้นไม่เป็นที่แน่ชัดว่ามาเริ่มมาจากที่ไหนนะครับ บางข้อมูลก็ว่าเริ่มมาตั้งแต่สมัยจักรพรรดิเนโรแห่งจักรวรรดิโรมัน ที่ได้มีการพระราชทานเลี้ยงไอศครีมทหาร โดยในสมัยนั้นเนี่ยทำมาจากเกล็ดน้ำแข็งหรือว่าหิมะนั่นเองครับ ผสมกับน้ำผึ้งแล้วก็ผลไม้ ซึ่งคล้ายๆกับไอศครีมเชอร์เบตในยุคปัจจุบัน แต่บางคนก็ว่าว่ามาจากประเทศจีน เกิดมาจากสมัยโบราณที่นมถือเป็นของหายาก จึงได้มีการคิดวิธีเก็บรักษาโดยเอาไปฝังไว้ในหิมะ จึงเกิดเป็นไอศครีมขึ้นนั่นเอง แม้จะไม่ได้มีลักษณะเหมือนกับไอศครีมอย่างทุกๆวันนี้นะครับ แต่มันก็คือไอศครีมนั่นเองครับ แต่บางคนก็ว่ามาจากอิตาลีโดยมาโคโปโร กลับมาจากจีนและเอาสูตรไอศครีมมาเผยแพร่ ซึ่งในตอนนั้นไอศครีมของจีนยังไม่มีนม เป็นคล้ายๆกับน้ำแข็งใสมากกว่า ยังมีจุดเริ่มต้นจากอังกฤษ เมื่อสมัยพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่งพ่อครัวคนหนึ่งมีสูตรเด็ด เป็นครีมแช่แข็งปรุงรส ซึ่งเป็นสูตรลับสุดยอดที่ทรงเป็นของหวานถวายพระองค์ แต่ทว่าเมื่อพระองค์ถูกปลงพระชนม์โดยโอลิเวอร์ครอมเวลล์ ระหว่างสงครามกลางเมืองอังกฤษระหว่างปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ถึงคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด พ่อครัวก็ต้องลี้ภัยไปยุโรป จึงได้นำสูตรไอศครีมนี้เผยแพร่ออกไปนั่นเองครับ ส่วนไอศครีมในประเทศไทยนั้นเนี่ยเริ่มเข้ามาในสมัยรัชกาลที่ห้าครับ เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมตะวันตกที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงนำมาเผยแพร่ในสยาม หลังเสร็จประพาสอินเดีย ชวาและสิงคโปร์ น้ำแข็งในตอนแรกๆก็ยังไม่สามารถผลิตในประเทศได้ครับ จึงต้องนำเข้าจากประเทศสิงคโปร์ เมื่อไทยสั่งเครื่องทำน้ำแข็งเข้ามา ก็เริ่มมีการทำน้ำแข็งหรือไอศครีมกินกันมากขึ้น ถือว่าไอศครีมเนี่ยเป็นของเสวยเฉพาะสำหรับเจ้าขุนมูลนายเท่านั้น ซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพบันทึกไว้ว่า ไอศครีมเป็นของที่วิเศษในเวลานั้น เพราะเพิ่งได้เครื่องทำน้ำแข็งอย่างเล็กที่เขาทำกันมาตามบ้านเขามา ทำบางวันน้ำก็แข็ง บางวันก็ไม่แข็ง มีไอศครีมบ้าง บางวันก็ไม่มี จึงเห็นเป็นของวิเศษ โดยไอศครีมในพระราชวังนั้นจะทำมาจากน้ำมะพร้าวอ่อนใส่มะขามคั่วนั่นเอง จนต่อมาเมื่อมีโรงงานทำน้ำแข็ง แต่ก็ยังถือว่าเป็นของชั้นดีอยู่ดีนั่นเองครับ โดยมีไอศครีมระดับชาวบ้านทำเองด้วย ซึ่งในช่วงแรกๆนั้นไอศครีมกะทิมีลักษณะเป็นน้ำแข็งละเอียดใสๆ รสหวานไม่มาก และมีกลิ่นหอมของดอกนมแมวครับ ในสมัยนั้นเนี่ยวิธีการกินของผู้คนมักจะนิยมกินกันในเรือนแพ เหมือนที่สมัยนั้นมีขายก๋วยเตี๋ยวหรือกาแฟกันบนเรือนั่นเองครับ ส่วนไอศครีมหลอดหรือไอศครีมแท่งเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่เจ็ด โดยใช้น้ำหวานใส่หลอดสังกะสีและเขย่าให้แข็งนั่นเองครับ ณ ปัจจุบันพี่ลิงก็ยังเห็นอยู่นะครับ และมีการใส่ก้านเสียบไม้ โดยจะใช้ถังขับไปตามขายตามถนนต่างๆ สั่นกระดิ่ง เป็นสัญญาณเพื่อเรียกลูกค้า นอกจากนี้ยังมีจุดขายที่การลุ้นไอศครีมฟรีดักไม้เสียบ หากมีไม้สีแดงอยู่เนี่ย ก็จะได้กินฟรีหนึ่งแท่งด้วยครับ และวันนี้พี่ลิงจะไปเปิดร้านขายไอศครีมเป็นของตัวเอง ไปดูกันดีกว่าว่าร้านขายไอศครีมของพี่ลิงจะขายดีขนาดไหน ไปกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกมเถ้าแก่น้อย เย้ มาอยู่กันในด่านไอศครีมช็อปนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เกสจะมาเปิดร้านขายไอศครีมกันค่ะ โอเค Touch to start นะคะ เริ่มเลย มาแล้ว
Hello,
Hello
เถ้าแก่น้อย fans. Welcome to Fantasy Ice Cream Shop.
อ่า ตอน นี้น่ะเป็นภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหม คะเราสามารถ
Click on the Create New Shop to open your new shop,
เขียนภาษา ได้นะคะ
or click on the Load Shop to select.
ตั้งชื่อร้าน
อ่า
เลือกโลโก้ประจำร้าน และเลือกสีได้เลยนะครับ
ตอนนี้เป็นภาษาไทยแล้วนะคะ
ชื่อร้านและโลโก้ที่น้องเลือกเป็นตราประจำร้าน จะใช้เป็นชื่อร้าน และเป็นโลโก้ที่ติดอยู่บนสินค้าที่ร้านของน้องๆครับ
โอเค งั้นเรามาดูตราดีกว่านะคะ เฮ้ย อันนี้มีรวมสามอย่างเลยเนาะ อันนี้เป็นไอศครีมอย่างเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเพนกวิน อ่า อันนี้มันเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นผู้หญิงเนาะ ภาษาไทยผู้ชายนั่นเองค่ะ
ก่อนอื่นไปที่ธนาคารเพื่อฝากเงินกันก่อนครับ
ฝากเงินครับ มา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ธนาคารแกะน้อยยินดีต้อนรับน้องๆ เถ้าแก่น้อยคนเก่งค่ะน้องๆ
ค่ะ
จะต้องมีเงินในกระเป๋ามากกว่า สองร้อย บาท จึงจะสามารถฝากได้นะคะและจะต้องมีเงินในกระเป๋าเหลืออยู่อย่างน้อยสองร้อยบาทจึงจะ
อันนี้เขาเขียนว่า พุทธพันสามนะคะ โอเค
กดที่ปุ่มอัปเกรดร้านเพื่ออัปเกรดสินค้าที่ขายในร้าน เลือกอัปเกรดร้านค้าและสินค้าภายในร้านได้ครับ
อัปเกรด
กดที่ปุ่มอัปเกรดภายนอกร้านเพื่อตกแต่งร้านค้า
อ่า อัปเกรดนะคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ร้านไอศครีม น้องๆจะต้องพยายามบริหารร้านให้มีกำไร กดเข้าไปในร้านเพื่อเริ่มต้นกิจการกันเลยครับ
กดแล้วครับ
เลยพวกเรา
เย้ สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ สั่งไอศครีมเชิญด้านนี้ครับ
โอ้โหสั่งเยอะเดี๋ยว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 มีเค้กนะคะ มีไอศครีมนะคะ แล้วก็มี โอ้โห ซันเดย์ เอาเค้กก่อนละกัน เค้ก เดี๋ยวนะ แล้วก็เป็น คลิกเมนูนะคะ เดี๋ยวงงอ่ะ เดี๋ยวดูหน้าต่อไปสิ ลูกค้าสั่งอันไหนวะ ลืมแล้วทุกคน อันนี้เนาะ ถาดกลมๆ โอ้โห ยากและ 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 อันนี้ดีกว่า เป็นถ้วยนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไอศครีม ใส่ช็อกโกแลต ใส่วิปครีม โอเค
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
โอเค แล้วก็อีกอันนึงเป็นอะไรเอ่ย เป็นถ้วย ถ้วยเล็กๆนะคะ <laughs> ไอศครีม โอเค งั้นอันดับนี้นะคะ เราต้องเป็นถ้วยแบบนี้ค่ะ
คู่มือการทำครับ
สตรออ๋ออ๋อใส่เกล็ดๆด้วยค่ะ
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
เกล็ดแล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ เรียบร้อย เย้ ยี่สิบบาทบวกสิบบวกห้าสิบเป็นเท่าไหร่คะ แปดสิบนั่นเอง จ่ายแบงค์ร้อย โอ้โห ร้านขายไอศครีมนี่ดูท่าว่าจะขายดีกับร้านซูชินะคะเพราะว่าร้านซูชิเนี่ย
ของที่สั่งได้ครบนะครับขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ
ของถูกๆมาก โอเค มา
สวัสดีครับ เชิญครับ
เป็นช็อกโกแลตถ้วยเล็กๆนะคะ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวลองดูแล้วกัน เป็นถ้วยแบบนี้เนาะ ค่ะ แล้วก็ใส่ไอศครีมลงไปนะคะ แล้วก็เป็นน้ำช็อกโกแลตราด โอเค ช็อกโกแลตราด แล้วมีอันนี้ราดอีกทีหนึ่งหรือเปล่า
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
อะไรอะเดี๋ยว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 อ่ะ วิปครีม วิปครีม โอเค วิปครีมปุ๊บ อันนี้ปุ๊บ ของอันนี้เนี่ยเขาสั่งเป็นเชอรี่ โอเค เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นกล้วย กล้วยแท่งๆค่ะ เรียบร้อยทั้งหมดราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ จ่ายมา ห้าสิบบาทนะคะ ก็ต้องทอนเท่าไหร่คะ ทอน ยี่สิบห้านั่นเอง
ของที่สั่งได้ครบนะครับ ขอบคุณ
อัปเกรดสินค้าในร้านได้แล้วนะครับ เข้าไปอัปเกรดกันดีกว่า
เออ
Hello, welcome.
เดี๋ยวขออีกสักคนนึงแล้วกันนะคะ อ่า เป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่นั่นเอง อ่า เดี๋ยวเกดจะลองทำดู เป็นอันนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไอศครีมลงไปค่ะ เป็นช็อกโกแลตนะคะ วิปครีม แล้วก็เป็นผงผง
กรุณาดูคู่มือการกรุณาดูคู่มือการทำครับ
เรียบร้อย แล้วก็อีกคนนึงนะคะ ใส่ไอศครีมลงไปก่อนเลยอันดับแรกนะคะ เป็นสตรอเบอรี่นั่นเอง ใส่วิปครีม โรยผง แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ลงไปค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเอาเป็นกล้วยเคลือบช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ หน้าตามันค่อนข้างประหลาดนิดนึงนะคะ อ่ะ มา หนึ่งร้อยบวกสิบห้าเป็นหนึ่งร้อยสิบห้าบาท จ่ายแบงค์ห้าร้อย หนึ่งร้อยสิบห้าบาท ลบแบงค์ห้าร้อย ทอนเท่าไหร่คะ สามร้อยมาก่อนเลย อย่างน้อยก็ต้องสามร้อยนะ ทอนสามร้อยแปดสิบห้านั่นเอง
ของที่สั่งได้ครบนะครับ
อ่า
ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ
มา งั้นเดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันดีกว่านะคะ
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
มา งั้นเรามาอัปเกรดกันต่อดีกว่าค่ะ ถ้าเราจะอัปเกรดเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวลองดูเดรสก่อนนะคะ เราจะแต่งตัว
เลือกเสื้อผ้าที่น้องๆต้องการซื้อได้เลยครับ
ตอนนี้เรามีสี่ร้อยใช่ไหม งั้นเราขอแต่งตัวก่อนละกันนะคะ เอาเป็นของถูกก่อน
ว้าวยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
กระเทียมดอง
สร้างสรรค์มากๆ
อ่า เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราแต่งตัวแล้วนะคะ โอ้โอ้โอ้ มีร้านไอติม โอ้ มีหมาผ่านด้วย มีรถไอศครีม มีหมาผ่าน อ่ะ เราไปขายต่อกันเลยดีกว่า เก็บตังค์เยอะๆ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ Welcome what would you like
Welcome. What would you like?
อ่า อันนี้เป็นไอศครีมสตรอเบอรี่แก้วแบบ เอ้ย เป็นจานกระดาษนะคะ ใส่ไอศครีม ใส่สตรอเบอรี่ ใส่ผงนี้ ใส่อันนี้ลงไป แล้วก็ใส่สตรอเบอ อ้าว ใส่สตรอเบอรี่ไง อ่า แล้วก็เป็นเค้กค่ะ คนนี้กินเค้กนะคะ เรียบร้อย อ่า มันไม่ได้ยากนะเนี่ย โอเค พอจ่ายมาแปดสิบบาทนะคะ เราต้องทอนเท่าไหร่คะ ทอนสิบบาทนั่นเอง
ของที่สั่งได้ครบนะครับ
คร
ขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเชิญ
ั บ ขอบคุณครับ
What would you like?
อ่า อันนี้เป็นถ้วยแก้วนั่งกินที่ร้านนะคะ เป็นสตรอเบอรี่นั่นเอง โอเค งั้นเราต้องหยิบถ้วยแก้วก่อนเลยค่ะ แล้วก็เอาไอศครีมโปะใส่
กรุณาดู
เราต้องใส่ก่อน แล้วก็ใส่วิปครีมนะคะ
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
สตรอเบอรี่ เรียบร้อยค่ะ เขาสั่งอย่างเดียวเนาะ โอเค สิบสองบาทเอง โห นั่งกินในร้านเนี่ยถูกมากเลยนะคะ จ่ายแบงค์ยี่สิบ เราก็ต้องทอนแปดบาทนะคะ
ของที่สั่งได้ครบนะครับ ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ
ขอบคุณครับ มา เอาเป็นภาษาไทยดูบ้างนะคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ
สั่งอย่างเดียวเลย อันนี้ง่ายๆนะคะ แล้วก็สิบห้าบาทเองด้วย จ่ายมายี่สิบบาทค่ะ กดทอนห้าบาทไปเลย
ของที่สั่งได้ครบนะครับ ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ
ขอบคุณครับ อ่า อันนี้มันสนุกตรงที่ว่ามันสามารถเล่นในโทรศัพท์มือถือได้นะคะ
Hello. Which menu are you interested?
น้องๆสามารถโหลดเกมใน Android เข้ามาเล่นได้เลย อ่า ลืมดูนะคะ เป็นสตรอเบอรี่นั่นเอง อ่า ชึม ตึมเตอดึดึมเออ
กรุณาดูคู่มือการทำ กรุณาดูคู่มือการทำครับ
เฮ้ยสงสัยเรากดเร็วจนเกินไปนะ อ่า เรียบร้อยค่ะ สิบห้าบวกสิบสองเป็นยี่สิบเจ็ดอ่ายี่สิบเจ็ดจ่ายแบงค์ห้าสิบมาต้องทอนเท่าไหร่ ทอนยี่สิบสามนั่นเองค่ะ
ของที่สั่งได้ครบนะครับ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ
เชิญใหม่ครับ มา
What would you like?
ช่วย อ่า อันนี้เป็นถ้วยกระดาษเป็นช็อกโกแลตนะคะ ส่วนถ้วยแก้วเนี่ยเป็นสตรอเบอรี่นั่นเอง งั้นเราทำเป็นช็อกโกแลตก่อนละกันนะคะ มา ใส่ช็อกโกแลต ใส่วิปครีม แล้วก็โรยผง โอเค เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเนี่ยเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี
ก่รุณาดูคู่มือการ กรุณาดูคู่มือการทำครับ
ทำไมต้องให้ดูคู่มือตลอด
กรุณาดูคู่มือการทำกรุณาดูคู่มือการทำครับ
แล้วก็สตรอเบอรี่ โอเค เรียบร้อยนะคะ อ่ะ คือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าน้องๆอยากจะรีบๆนะคะ เราสามารถกด auto ได้เลย ทุกอย่างสามารถกด auto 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 ไปได้เลยนะคะนี่
ของที่สั่งได้ครบนะครับ
ไม่ต้องมานั่งบวกเลขอะไรอย่างนี้นะคะ
ขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเชิญร้านเราอีกนะครับ
เราสามารถขายแบบ ขายแบบง่ายๆได้เลยนะคะ
Hello, come in please.
อ่า เป็นช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราขอขายเค้กก่อนนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตใส่กระดาษ ใส่ถ้วยกระดาษหรือถ้วยพลาสติกนะคะ อ่า โอเค เรียบร้อย บวกกันแล้วเนี่ยเป็นเจ็ดสิบใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเกดจะลองบวกตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวตรงตังทอนเนี่ย เกดจะกด auto จำไม่ได้ว่ามันคืออะไร มันคือสตรอเบอรี่ค่ะ โอเค นี่เกดน่าจะได้แล้วล่ะค่ะ พอคนนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็น่าจะได้อุ๊
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
ไปตกแต่งตัวกันแล้ว auto ไปเลย auto ไปเลย auto ไปเลย ตู้หูตื่นเต้นเล
ของที่สั่งได้ครบนะครับ
ย
ขอบคุณมากครับ โอกาสหน้าเชิญร้านเราอีกนะครับ
อ่า ร้านปิดแล้วครับ ขอบคุณอุดหนุนครับ อ่า โอเคค่ะ เรามาแต่งตัวกันดีกว่านะคะ เรามีตังค์ตั้งพันสอง
เลือกเสื้อผ้าที่น้องๆต้องการซื้อได้เลยครับ
มาดูสิว่า โอ้โห ชุดนี้ก็สวย โอ้โห ชุดไทยก็มีนะคะ เกรู้สึกว่าเกต้องเอาสีชมพูเนี้ย
ว้าว เจ๋งไปเลย
นี่ หมวก ดูหมวก ดูหมวก เฮ้ย มีหูแมวด้วย <laughs> หูกระต่ายก็มีนะคะ อ่า เราเอาสีชมพูของเราเหมือนเดิมค่ะ
ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
กระเทียมดอง โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย